พาหลานไป
ไปไปไปตั้งแต่สมัยใด
แต่ตัวบ่อนเขาเรียนพุ่นแหล้ว
โอ้ ตั้งแต่บ่ทันได้เข้าโรงเรียนพู้น
นุ่งได้ส่งเนาะเสียบ่นุ่ง
<laughs> ดูแต่ส่ง
เออ
ใคร ใครอยู่นุ่งโส้งอยู่เนาะ
อืม
<chuckles>
มันมันสมัยที่กินอื่นเด้บ่
เออล่ะ
อืม
เอาก็มา มายามสิก็มาก็ไปนอนเล่น มันขึ้นกับพาหลานไป
อืม
ต่างไปเล่นไปหยังไปจั่งซี้นะ
ครับ
อืม
ตะกี้หมากติดตั้งมันหลายเด้เนาะ
เออบัดนี้ตั้งมาคนกก
หมากคนโคกคือนี่ตะกี้มันไม่ใช่เบงว่านพอใช่แสนนั่นตัวมันได้มาเลี้ยงมึงอ่ะกินหมากคนโคกก็ได้หลายขึ้นนะกินหมากตันแล่นกินหมากเอียงมันมาไปนะ
อืม อืม มักอันนี้ยามนั้นก็มากเป้งสุกขนาด
อา แต่กี้นี่โคกนี่ใหญ่คักติโคกคักบ่
โคกใหญ่แล้ว
อืม
โคกออกจากกันให้น้าไปหั่นท้อง
ครับ
หอมหอมมัน
ต้นไม้นี่มีแต่ต้นใหญ่ใหญ่เลือกเอา บ่ไปเลื่อยเฮ็ดเรือนเฮ็ดหยังเนาะ
เออ เออ
กี่โมงจากกินไม่ติยก
ห้วยอั่นเฮียนนั่น
อา
พวกตัวน้อยโยนฮ้อนเจียงน่ะ
ครับ
ก็หมู่เอานี่ก็ไฟสุกหั่นแล้วก็หมู่เพิ่นนั่นล่ะมาเลี้ยงมาเลี้ยงซอยกันนั่นน่ะ
อา
เอาตัวไหนมันเลี้ยงง่ายก็ไปเบิ่งซะก่อนมันจะเลี้ยงง่ายก็ปั๊มนะ
เออ เออ
คันตอนมันบิดก็เลี้ยงยากบ่เอา
เออ
บ่ปั๊ม
มันสนุกเรียกกัน
เออ เออนี่ก็คน
พ่อแม่พาไปอยู่โคกซั้นติตอนแรกแรก จั่งค่อยได้ไปจับจองหม้องหั้นรึจั่งใด
มันมาจับจองอะนะหมู่นามังนาเก่านาเดิมเลยล่ะ
โอ้
นางเจ้าพญาบับ
นาตั้งพ่อ แต่พ่อใหญ่บับพู้นล่ะ
พุ่นเดียว
นากว้างโคกกว้างเบิดเนาะคักแท้เนาะ
เพราะว่าเพิ่นเป็นลูกผู้ใหญ่เห็นบ่
อืม ครับ
คนโบราณนี่
ผู้ใด พ่อใหญ่บับนี่เป็นลูกผู้ใหญ่
แม่เหี่ยวลูกผู้ใหญ่หมู่
แม่ใหญ่เหี่ยวเป็นนาแม่ใหญ่เหี่ยวบ่นั่น
เออ เออนะแม่เหี่ยว
โอ
พ่อให้ญ่บอกกับลูกผู้ใหญ่กัน ลูกกกกัน
อา ๆพ่อใหญ่บับบ่แม่นมูลแม่ใหญ่เหี่ยวติหนิ มูลนี่
เออมันไม่เหี่ยวเลย
โอ้ มูลนา นาอั่น
บ้านนี้
โคกฮอน้ำเกี้ยงนี่
คนโบราณนั่นเขาเจ้าถือว่าจั่งซี้ผู้ใหญ่ก็หมู่ต้องเอาทั้งหมู่จั่งซี้นะ
ครับ ๆ อือ ๆ ๆ
มันก็เลยได้ทั้งโคกสุดหมู่เลยล่ะ
ครับ
ผู้น้อยก็ได้ตำมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจั่งซี้นะ
เป็นนา มูลนาแม่เนาะ
เออ ว่ากัน
พ่อใหญ่บับเป็นคนทางใด ทางบรบือมาพู้นติ เพิ่นย้ายมาจากบรบือติหนิ
มาจากบ้านหนองสิมใหญ่
หนอง หนองหยังเกาะ
หนองสิมใหญ่
หนองสิมใหญ่
เออซุมื้อก็เขาก็จะเฮ็ดที่ท่องเที่ยวอยู่หั่นล่ะเออ
อำเภอบรบือ เป็นตำบลแล้วบัดนี้
โว้ยก็ติดติดบรบือเนาะหนองสิมเนี่ย
ครับๆ
ซุมื้อก็พระเจ้าพัฒนาเป็นที่ท่องเที่ยวพุ่นเนาะ
อื ม
แต่กี้อันไว้ยาเบงตะเบงเนี่ยกับอันยายเต็มเนี่ย
ครับ ครับ
เที่ยวไปเที่ยวไปยามอันอาน่ะ
อืม
เที่ยวไปเอาสอนกุ้งสอนหยังหนองสิมนี่ล่ะปลาแดกกุ้งก็ได้มาไปเสียปิดสองปิดพุ่นละ
แต่กี้ก็นอนนาติ
นอนนะแต่เอาก็นอนประจำ
นอนนาพ่อกับ พ่อกับแม่ก็นอนนา
เออเอาก็นอนประจำ
โอ้
เอานี่เนาะอันตันภาษี
ครับๆ
ไปนอนกับเพิ่นนี่ล่ะเพิ่นก็พาไปนอน
อยู่ในหอใน ในหอน้ำเกี้ยงนี่นะ
เออนอนเวียงนี่แหละ
ครับ บ
นอนแล้วก็ นอนนอนวันดับหรอก
<chuckles>
อันเที่ยวเที่ยวเพิ่นน่ะสถานบุญสถานต้นต้มสีน่ะ
ครับ
สีสีสีกันเป็นไปหากันแล้วก็ไป
อืม
ไปเล่นสาวโอ้ยให้บักแสนนอนก่อนเอานอนไม่หลับหรอกไปแล้วเอาคุณน่ะเอาก็สักก่อนน่ะ
อืม <chuckles> เออ ครับ โอ้ บ้าน บ้านคอนสักพู้น
เออ
บ้านคอนสั่วสิฮอดบ้านคอนสักก็รกเติบอยู่เนาะแถวนั้นเนาะ
บัดนี้ก็ หกแล้วย่างไปมันก็เอ
ย่างทางย่างเป็นเลาะ นั่น
อย่างนำทาง
<chuckles>
ไป
เออ
จักเพิ่นมายามใดแล้วจึงสิ
อืม
น้ำเช้าก็จังเห็นเพิ่น
เถียงนาเก่าเก่า
อัน
เถียงนาแรกอยู่หม้องใด
อยู่หม้องหกตัน
โอ้ อยู่กกตาลสวนนั่นเลยอืม
อยู่หม้องหกตันนี่ล่ะ
ๆ โอ้ เถียงนาแต่เก่าแก่คักคักเลยหม้องหั้นเลย
เออเก่าเลยล่ะตั้งแต่เห็นพยาบับ
ที่เริ่มไปบุกเบิกแม่นบ่ครับ
เออพยาบับไปช่วยมันจะเก่า
เอาน้ำร้อนมากินสักแก้วหนึ่ง
อืม
นั่นนั่น
เพิ่นมาอยู่แต่ทีแรกหรือว่าพ่อแม่เพิ่นมาอยู่ก่อนแต่กี้
เพิ่น
เป็นนาเก่ามูลมัง
มันน้ามุนมั้งแล้วก็พยาบับ
หนูเอาวะละ
ไปทางเอานี่แหละเพิ่นปั้นให้แล้วก็ไปทางสินะผู้ทางก็ผู้ผู้เกียร์ลูกไปทางเกียร์ไปอย่างกำพูน่ะ
อ๋อ ครับ ๆ ๆ ครับ อืมๆ
ไปฮอดไปเถียงนา
ครับ ไปเฮ็ดเถียงนาอยู่หม้องแล้วต้นตาล หม้องต้นตาลล่ะ
มองทางต้นตาลนั่นล่ะเถียงนาหั่นล่ะ
โอ้ ทุ่งนาเก่าแก่เนาะ
บริเวณนั้นล่ะ
ครับ ๆ
มันมันห่างกันก็บ่ห่าง
อืม
ไกล
บัดนี้ก็ค่อยแปลนออก แปลนออกไปเรื่อยเรื่อยบัดนี้
เออเออเป็นแล้วก็บ่ย้ายอยู่หั่น
อาอยู่หั้น
เออ ช่วงเอาไปนอนกับเพิ่นนี่ก็นอนอยู่หั่น
หม้องนั้นมันเป็นเนินนี่เนาะ บัดนี้ทางใต้มันสิเป็นฮ่อมเดะบัดนี้
เออ เออ
ฮ่อมนี่เฮ็ด พากันเฮ็ดเป็นไร่นาติ
มานี่ก็
เออ
หอมันมันมีอันสาอยู่กอไผ่น่ะ
สาอยู่กอไผ่
หูกอไผ่น่ะเป็นสาเก่าสาตั้งแต่ไฟบับละคน
อืม
ฝนตกมาก็โอ้ยได้อึ้งซะละ
โอ๊ย อึ่งนี่บ่ต้องห่วงเลยล่ะ
อืม
ถ้าตกสมัยผมก็ยังหลายอยู่
อืม
มันสิมาเบิดตอน
ได้ได้สิละอัน เพิ่นบ่มีแนวใส่เพิ่นก็ก้นขุมซะละกันใส่ไว้หั่น
<chuckles> อึ่งยาง อึ่งเผาเนาะ
อึ่งยางมันอึ่งยางนั่นล่ะอึ่งพอก็เจ้า
ยุคผมก็ยังได้ ได้กินอยู่เดะ
เออ
แต่ว่ามันมาเบิดยุคที่โคกแตกนั่นล่ะ
เออหกแตกนี่ล่ะ <coughs>
เออโคกแตกนี่ มันบ่มีล่ะ
ช่วงช่วงเบิดคักๆนี่ก็ช่วงนี้ล่ะช่วงอันเขาเจ้าไต่อึ่งยามคืนนี่ล่ะ
อืม
<coughs> ช่วงเดี๋ยวช่วงนั้นเนาะ
อึ่งนี่ ครับ
มันก็ บ่ได้สุกนี่ บวชอยู่เด้ บวชเป็นเณรนี่เออบวชเป็นเณรเนาะ
โอ้อาสุกก็บวชติ โอ้
อยู่บ่อนหนองบัวไป อยู่บ่อนหนองบัวนี่มีพุ่นแล้ว
เป็นนักบวชคือกัน อ๋อ อืม
มีแต่เอาแล้วบ่ได้บวชบวชแต่ก็บ่บ่โดน
บวชเป็นเณรจักปี อาวสุก
จักปีว่าโดนอยู่เด้ จบชั้น
เพิ่นไป เพิ่นไปบวช
จบจบจบทำโทใช่ไหม
โอ้ สอง ทำโทก็สองปี
อืม
ประมาณสามปี บวชเป็นเณร
โดนโดนกว่านั้น
เด้
พอไปบวชอยู่บ้านศิลานำพระอาจารย์คำภู
ครับ
แล้วบัดนี้บวชบวชแล้วพอได้หนังสือแน่แล้วก็จะใส่จังอันส่งน้องมาอยู่บ้านหนองบัวดีหมี
อ๋อ
บ้านหนองบัวดีหมีเขาเอิ้นน่ะ
ครับ หนองบัวดีหมี
ตึงเขาก็ได้เนาะมันบ่ ดึง
ชาวนาก็ส่าวตรงหม้องฮ่อน่ะ ฮ่อม มันเป็นฮ่อมน่ะเนาะ
เออหอมหอมมาลัยมาสิล่ะ
เออ ไหลลงมา
อืมก็พอละชาวไว้ว่าล่ะคนฟันคนหยัง
อ๋อ ครับ
บ่ย้านคำพูดดอกคนคนคนบ่เคยย้านผีหลอกจักเที่ยเฒ่าเฒ่าซุมจะว่าเพิ่นตายละแต่ว่าเห็นผีนี่โอ๊ยเห็นประจำ
อืม <laughs> ครับ เออ
เห็นก็ซัง
ร้ายบ่ผีอยู่หั้น ร้ายบ่
ฮ้ายถ้าว่า
บ่
ไปทาง
อา ๆ
ก็ปล่อยลูกนั่งเล่นอยู่เทิงเถียงเจ้าของก็ไปถางพุ่นน่ะไปแบบถางนั่นนะหอมไปน่ะ
อืม อืม ตอนนั้นเป็น ถ้าตอน ตอนนั้นอาว อาวนี่เป็นหนุ่มบ่หรือว่าเป็นเด็กน้อยตอนนั้น
ต้นใด
ตอนนั้นน่ะ ตอนถางนั่นล่ะ เพิ่นพาไปอยู่ไปเฮ็ดน่ะ
โอ๊ย เอาใหญ่เอาเกิดขึ้นมาเปลี่ยนแล้ว
เป็น โอ้ บ่
อืมทางนี้พยายามก็บ่เป็นจักหน่อยเด้
บ่
เออเขาเขาโรงเรียนบ้านเขาโรงเรียนซ้ำแม่เฒ่า
<chuckles> บ่
เห็นเขาพอไปทางทุกคนเจ้าของนั่งเถียง
อืม อะฮะ
เห็นเขาเรียกงัวน้ำหอมมันน่ะ
อา
เห็นคักๆถามพ่อว่าพ่ออันหมูงัวมันคือหลายแท้เขามาหยังมันน่ะ
ครับ อา อา
มันพ่อมันบ่เห็น
อ๋อ
ผีนะ
เออ ๆ
เออ
อา เขตขวางตั่วนั้นทางนั้นเนาะ
เออเห็ดขวางขวาง
อืม
ขวางคักๆขวางอีหลี
อืม ต้นไม้ใหญ่มันก็หลายเนาะ
เออต้นต้นไม้หลายขวางขวางอีหลี
เออ อืม
หอน้ำเกี้ยงนี่หวย
เออ <chuckles>
ผมไปหาอยู่หากินนี่กันเมาบ่ถึงบ่ได้กินพอเม็ดพุ่นแล้วพอตัวพุ่นแล้ว
อืม อืม
<coughs> หอน้ำเกี้ยงมันมีต้นน้ำเกี้ยงก็เลยเอิ้นหอน้ำเกี้ยง
เออ หลายติ
โอ้ยหลาย
ถ้ายุคผมก็ยังเห็นหลายอยู่ เผาเผาถ่าน
อัน ต้นน้ำเกี้ยงนี่
อืม
ฟันได้แต่ไฟเอาผู้เดียวผู้อื่นฟันบ่ได้
บ่
อันนั้นมันกิน
<chuckles> ผู้แพ้ก็แพ้เป็นตุ่มเลยเนาะ
<laughs> ต้น โอ้ยแพ้แดง
นั่งอยู่ นั่งอยู่ใต้นี่เป็นตุ่มน่ะคันโลดแหล้ว
อืม เจ้าพอว่ามันจะบ่ย้าน
อืม
มันเนี่ยมันเนี่ยมันย่อยออกมาทางเขาเขาจะฟันเอารถ
อา <chuckles>
<laughs> เขาเอาเนี่ยเอาอันนั่นเอาอันเฮ็ดขันหมากสมัยโบราณตอน
ครับ
ขันหมากขันหยัง
อา
ก็อันนี้ละยาลำเจียงนี่ละมาทา
ครับ
ทาสี
อื
ผสมกับอันอิหยังเขาว่าเออ
มน้ำยามัน น้ำยามัน น้ำเกี้ยงนี่ล่ะ
เออมาทาสี
อ๋อ มันเป็นยางติ
เออเป็นอย่าง
ครับ ๆ
ทาสีก็ผมก็หยังมันจะแต่ว่าค่อยปีคือจะบ่เห็นอยู่บ่จังซี่
อืม
ขันหมากโบราณนั่นน่ะ
อืม
ก็ไปแบบเป็นคนสร้างเนาะ
ครับ
สร้างมาแต่ใด
อืม
สร้างพวกจักสานพวกเฮ็ดเรือนนี่กันได้ของพยาบับนี่คุ้ม
อืม
เห็นคือกันแต่ว่าจ้างเขาได้
เฮ็ดฝาย เฮ็ดนา เฮ็ดหยังก็เอาบักจกปั้นเอาอย่างเดียว
เอ้ยบักจุก
บ่มีรถแหล้วเนาะสมัยนั้นเนาะ
<laughs> บ่มีรถแต่สมัยตะกี้จักรถไถนาก็บ่มีนะมีแต่ไถนากับควายเนาะที่รุ่นเอายังใส่ควายอยู่แหม
<chuckles> ฝายปั้นหยัง อืม ปลาก็หลา เป็นตาหลาย
อืมพออยู่ได้กิน
ปลาเนาะ ยามน้ำมาก
บัดนี้เพิ่นคนแข็งแรงเนาะเพิ่นบอก
ครับ อืม
ต้นน้ำเกี้ยง
มันใกล้มันสิแกล้งเหรอใกล้สิแกล้งแล้ว
โอ้ยเห็น
บ่ได้นอนเลย
เห็นเขาก็นอนไปไปก็บ่ไป
<laughs>
ใกล้สิแกล้งแล้วเด้